โรงเรียนอนุบาลชานุมาน ยินดีต้อนรับผู้นิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การบริหารงานโดย นายธนพร เทมะธนานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลชานุมาน ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลชานุมาน เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สิบห้า คน มีนักเรียนในภาคเรียนที่ สอง จำนวน สองร้อยสี่สิบสี่ คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก การบริหารงานโรงเรียน สี่ ฝ่าย ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนมีการวางแผนงานด้านวิชาการ สอง มีการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา สาม มีการวัดผลประเมินผลและการดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน สี่ มีการแนะแนวสำหรับการศึกษาต่อ ห้า มีการคัดเลือกหนังสือแบบเรียนเพื่อใช้ในสถานศึกษา หก มีการพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา เจ็ด มีการประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การจัดทำแผนปฏิบัติการใช้จ่ายเงินตามที่ได้รับจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยตรง สอง มีการอนุมัติการใช้จ่ายงบประมาณที่ได้รับจัดสรร สาม การรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณ สี่ การตรวจสอบติดตามและรายงานการใช้งบประมาณ ห้า การวางแผนพัสดุ หก การพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการจัดทำและจัดหาพัสดุ เจ็ด การรับเงิน การเก็บรักษาเงินและการจ่ายเงิน แปด การจัดทำบัญชีการเงิน เก้า การจัดทำรายงานทางการเงินและงบการเงิน ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การวางแผนอัตรากำลัง สอง การจัดสรรอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม การสรรหาและบรรจุแต่งตั้ง สี่ การเปลี่ยนตำแหน่งให้สูงขึ้น การย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ห้า การดำเนินการเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเงินเดือน หก การลาทุกประเภท เจ็ด การประเมินผลการปฏิบัติงาน แปด การจัดระบบการจัดทำทะเบียนประวัติ การจัดทำบัญชีรายชื่อ และให้ความเห็นเกี่ยวกับการขอเสนอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เก้า การส่งเสริมการประเมินวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบ การส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติ สิบเอ็ด การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆที่สำคัญภายในโรงเรียน เช่น กิจกรรมกีฬาภายใน ลูกเสือเนตรนารี เป็นต้น สอง การดำเนินงานธุรการ สาม การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน สี่ การรับนักเรียน ห้า การพานักเรียนไปทัศนศึกษานอกสถานที่ หก งานกิจการนักเรียน เจ็ด การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา การจัดการเรียนการสอน หนึ่ง การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย คิดเลขเป็น โรงเรียนมีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนกลุ่มอ่านเขียนไม่คล่อง เพื่อหาแนวทางในการจัดการเรียนการสอน โดยการแยกนักเรียนกลุ่มที่อ่านเขียนไม่คล่องมาสอนซ่อมเสริมการอ่าน การเขียนเฉพาะกลุ่ม โดยแบ่งเป็นประถมต้นและประถมปลาย สอง การจัดสภาพแวดล้อมโรงเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อมทั้งภายนอกและภายในห้องเรียน ให้มีความสะอาดบรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน และปลอดภัยเหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอน สาม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ มาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการจัดทำแผนเผชิญเหตุ โดยร่วมกันวางแผนรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา กำหนดมาตรการการรักษาความปลอดภัย การป้องกันและการแก้ไขอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น ให้ความรู้ความเข้าใจแก่นักเรียนเป็นระยะอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแก่นักเรียน เพื่อที่จะป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตนเอง ห้า การจัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินการประเมินมาตรฐานด้านผู้เรียนในระดับประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และดำเนินการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา จัดระบบบริหารและสารสนเทศ ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา และจัดทำรายงานประจำปี หก การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เด็กๆ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม จัดบรรยากาศการเรียนรู้เป็นไปอย่างสร้างสรรค์ เปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนความคิดในงานของกันและกัน เพื่อแบ่งปันและแชร์ประสบการณ์ โรงเรียนอนุบาลชานุมาน ขอขอบคุณผู้นิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก และขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ